พิธีบรรพชานะคะบวช
โอ้ยเบิดแล้วเนาะดอกไม้ยาคู่ ห้านดอกคู่ คู่หนึ่ง
ค่ะ
ไปเอาทูบนี่ค่ะ
เออ
เด้น่ะนะ
นี่ยางหัด พูดพูดดอกไม้โก้ดอกไม้พุ่น เร็ว
กำลังแต่งขันห้า
สามดอกธูปสามเทียนสอง ว้าย
กำลังแต่ง ปีนี้นะคะพิธีบวชบรรพชา สามเณรนะคะก็มี กำลังจัดเตรียมนะคะเป็นกำลังเตรียมพิธี มีขันห้า พร้อมแล้วกำลังเตรียมขันห้า มีเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ถวายนะคะ พระบาทสมเด็จ
เอารถแล้ว เห็นกันตามพระครู่เพิ่นแล้วเพิ่นหนรถมาเสมออยู่ดอก
ตอนนี้ก็กำลังผูกแขนนาคนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นบ่ได้บอกให้หามาได้เนาะ ก็ได้มาเด็ดเอาอยู่นี่ล่ะ หัดแล้วก็เอาไปให้เน้นเลยเด้อเอาไปให้ลูกเน้นเลยโอ้ลูกไอ้นาคเลยเด้อ พร้อมกันแล้วเขาจะได้มาเรียนแถวกันแล้วก็ที่เริ่มแห่
แต่งขันห้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จัดขบวนแห่นะคะแห่นาครอบโบสถ์
เอาเสื้อเอาเสื้อสิลูก เดี๋ยวไปลูกอ่ะ เอาเสื้อต้องไว้คนบอก
เอาเทียนครบไหมถ้าไปครบมาเอากับพระครู
พระครู
เอาพลครูเด้อ เอายางกระติ้วนี่มัน พ้นยางกระติ้วมันมีอยู่ ขันก็เตรียมอยู่นี่ แต่ว่าเทียนแห่กับธูปนี่ยังไม่มี อาการมันดอกบัวผลได้เนาะพ่อคุณเนาะ เออใช่ดอกบัวได้แล้วก็ แต่มันจำเป็น มันจำเป็นมันจำเป็นก็คือ เอาแบบหาได้ง่ายๆ
ก็เป็นผู้เป็นพ่อคุณแม่ก็ถือผ้าเนาะ
เอาไปให้ลูกเน้นเจ้าไหม ถ้าเสร็จแล้วเอาไปให้เน้นเลยเด้อโอ้ไปให้นาคเลยเด้อ
ให้นาคให้เนตร
เสร็จแล้วก็ไปให้นาคเลย นาคลุกลุกขึ้นมานาคลุกขึ้นมาทั้งหมดเลยเร็ว มาตั้งแถว
ตั้งแถวแห่นะคะขบวนแห่นาค เป็นไปตามเนาะ
เดินมาเดินมา
ปีนี้ยังไม่รู้เลยแล้วค่ะว่ามีกี่รูปเนาะ
ครับตั้งสองแถวครับ เออ
แห่นาครอบโบสถ์
อาโยมเตรียม โยมพ่อนาคแม่นาคเตรียมเด้อ
เป็นพ่อแม่พี่น้องก็
ตั้งภาพอยู่ไหนตั้งภาพมันมีอยู่บ่
ก็จะแห่
บ่ว่าได้วันนี้มองมานี่เสียแปลกๆมันอยู่นี่ มันได้ทำนี่เอาทำนี่ละ อันนี้มนต์ครับนิมนต์ครับพระคุณเจ้านิมนต์ครับ แล้วก็คุณโยมโยมพ่อโยมแม่ ตั้งแถวเลย เดี๋ยวจะสั่งมโหรีบรรเลง
เจ้าก็ทายเหรอเก่งจะเอ๊ะถือ
อ่ะ
ไอ้พวกคนหน่วยทอดโยกันได้ถูแล้วก็
โอ้โหดี
เป็นได้ไหมคะ
อันนี้มันครับนิมนต์ เดินลูกเดินเดิน
คลิปนี้ก็ขอฝาก ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ